ถ้าเกิด เดินหนีก็จบ ใช่ปะไปต่อก็อ่ะลองฟังกันดู อืมแค่นั้นเอง ทักทายกันด้วยผลลัพธ์แจ่วฮ้อน ก็จะมีคนที่คล่องแล้วอ่ะคล่อง Corrorsor แล้วก็ อธิบาย อธิบายให้เจือนด้วยอย่าให้ผมต้องเนี่ยผมไม่มีเสียงแล้วล่ะแต่ว่า ผมก็คิดถึงนะนะว่าผมอยากจะ Corrorsor Corrorsor นะ เสียวว่ะ ถามว่า Corrorsor คืออะไร Corrorsor <laughs> มันหมดเร็วจังเลยวะ หืม Corrorsor คืออะไร เราเริ่มต้นที่ Corrorsor มันไม่ใช่อะไรไม่ใช่สัจธรรม ไม่ใช่นิธรรมนี่อะไร ธรรมเนียม ไม่ใช่ ไม่ใช่ครูบันเขาลั่นวันแล้วก็ตำแหลไม่ใช่อะไรไม่คืออะไรไม่เป็นอะไร คำถามหนึ่งที่ผมตอบหึ คำถามหนึ่งอ่ะที่ผมตอบบ่อยมากเลย ก็คือ Corrorsor Corrorsor เป็นเรื่องภายนุย เห็นไหมกระดุนเนี่ย เห็นกระดุนใช่ไหม Corrorsor เป็นเรื่องภายนุย เมื่อเป็นภายนุย โอเคป่ะ เมื่อเป็นภายนุยคุณก็ไม่ต้องไปพูดเจื้อนไม่ต้องพูดเรื่องภายนอก ก็ผมบอกว่าภายนุยคุณก็จำแม่งไปก่อนแหมโง่ เรื่องแค่นี้เองเจื้อน แม่โง่ บอกภายนุยภายนุยภายนุยก็คือข้างใน ข้างในเป็นภาษา ภายนุยเป็นภาเสียนก็แสดงว่า ไม่มีข้างนอกข้างนอกเป็นอะไรครูบันขอล้นวันแล้วก็ตำแหล เก๋ปะ ภายนอกเป็นขอล้นวันครูบันขอตำแหลอยู่แค่นี้ครับ ก็แสดงว่าอะไรครับภายนอกที่คุณเอาไปใช้สื่อสารคุณอะไรครับใช้ในตามองแสงใช้จมูกดมกลิ่น ใช้ปากลิ้มรสใช้คนลิ้นลิ้มรสใช้ผิวสัมผัสอ่อนร้อนแข็ง ใช้จมูกได้กลิ่น ใช้หูได้เสียง ก็แสดงว่าเสียงแสง ความร้อน รสชาติ อะไรอีก กลิ่นกลิ่นเนี่ย จากภายนอกไม่ได้ใช้ จึงไม่นิยามเป็นอะไรครับไม่นิยามเป็นภายใน จะเป็นบอกว่าอภิธานศัพท์ก็ได้ แต่ผมเรียกมันว่าเรียกมันว่าประเสียนซึ่งซ่อนอยู่ในภาษา ประเสียนประแส ประเสียนประแสเป็นอะไรครับภาเสียน เป็นเชิงเป็นเชิงอะไรเชิงอัตลักษณ์ที่เป็นอายตนะภายใน อายตนะนั่นคือภาษาเขา ผมบอกว่าอายตนะผมแนะให้ว่าเป็นภายนุย จบนะ เนี่ยช้าๆโคตรโคตรเลยเจื้อน โคตรช้าเลย คุณจะรีบกันไปไหนอ่ะคุณอยากจะบรรลุไง บรรลุทำดอยอะไรอ่ะ เพื่ออะไรถามหน่อยว่าบรรลุเพื่ออะไร เออ คุณอะไรก่อนนี่หว่าไหมอ่ะ คอรสออะไรก่อนคุณอย่ากระโดดคุณกระโดดคุณก็เพี้ยนรั่วมั่วกาวแล้วคุณแป๊กแล้ว คุณต้องไปรบแล้ว เออ พายนุยโอเคนะไปต่อ เมื่อเป็นพายนุยเท่ากับคอรสอนครับ คอรสอนคือภาเสียนถ้าคำเต็มเป็นภาษา ถ้าเป็นรายการมาดิคุชเขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไร พาคอรสอคืออะไรครับความรู้สึกทุกคนงับกันเลยครับ หมายถึงทุกคนเนี่ยทุกคนทั่วไปเป็นในรายการก็เหมือนกันครูบันขอร้อนวันและเกจิอาจารย์เขาก็ท่านก็ จับเลยว่าอ๋อมันคือคำนี้เหรอบอก ได้ยินเสียงสูงผมไหม ผมบอกอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งด่วนสรุปเพราะว่าถ้าเกิดเชื่อเชื่อง่ายโง่มาก เชื่อยากโง่น้อย มันจะเข้ากฎของแอลมี่ลอ นึกออกไหม พอเชื่อง่ายโง่มากเชื่อยากโง่น้อย ไม่เชื่อไม่โง่และหรือมีสิทธิ์โง่ดักดาน เชื่อก็โง่ไม่เชื่อก็โง่แล้วจะอยู่ตรงไหนอ่ะก็ต้องหาความจริงในความเชื่อให้ได้และความไม่เชื่อให้ได้ ยังจะรู้ว่าเราคือใคร อยู่แค่นี้เองเจื้อน อย่าตอนนี้ส่วนมากที่ฟังผลนะที่เจื้อนกันนะเป็นประถมปลายขึ้นมัธยมต้นพอเป็นมัธยมปลายเนี่ยเริ่มไม่ฟังกันแล้ว เพราะว่ามันแน่นแล้วไงมันต้องวางแผนมหาลุยแล้ว พอไปมหาลุยคุณก็ ไปอีกสี่ปีห้าปี พอไปมหาลุยวัยทำงานพอดีอ่ะไอคนที่มันโตมาจากยังไม่ทันได้เข้าประถุนเลย มันขายออนไลน์อ่ะรายได้มันมันได้รายได้เลยอ่ะ นึกออกปะคุณจะเอาอย่างนั้นกันเหรอ ฮะ คุณไม่คิดวันนี้ผมชวนคิดไง เจื้อนชวนเจื้อนคิดน่ะคุณไม่คิดไม่เป็นไร เจื้อนชวนคิดคุณจะเอาอย่างนั้นเหรอ ฮะแทนที่ออกไปเสร็จปุ๊บโหสิบห้าปี ออกไปจะมี status ที่ดีมีบ้านมีรถมีเงินเดือนมีคอนโดมีนู่นมีนี่ คุณเจอเด็กสิบเอ็ดขวด ขายขนม เทรดคริปโต นู่นนี่นั่นอีกอะ อินบาวบาว ดอย คุณจะเอาอย่างนั้นเหรอเจือน ฮะ ไหนคุณจะเจออะไรครีเอตุย อินฟลูเอนซุย ยูทูบบุย เฟซบุ๊กบุยไอจีบุย คุณจะเอาเหรอ คนกลุ่มนี้เขาพูดทีเดียวพรึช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  ไม่ได้ลงไม่ได้เรียนแล้วครับรู้ตัวเองครับมีความสามารถในตัวเฉพาะตัวสูง คุณจะเอางั้นเหรอครับ คุณจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ ผมก็มานำสนุยพิธีธรรมคอรสอนไงพี่ ปะโท พี่ยังจะอะไรกับผลอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่แค่รู้รู้อะไรรู้พาเสียนคอรสอน เขียนโดยตัวเขียนควายเรือ เสือ ควายเรือเสือ เป็นภาษาเขียน ขีดเขียน ขีดก็คือขีดเพราะเขียนมันก็เป็นตัวอักษรไงพ่อ โธ่พ่อ ปะโธ่ ใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นอะไรพายนุยเอาพายนุยพอเป็นพายนุยคืออะไรพายนุยที่ไม่ได้ผ่านอะไรครับภายนอก จบไหมครับ เนี่ยพอแล้วปิดไลฟ์แล้วก็จบแล้วก็เจอกันใหม่ในตอนออนไลน์ไม่ต้องมาถามหรอกไลฟ์เมื่อไหร่ถามทำดอยอะไรอะ เออเวลาจริงมันมีเวลาที่ไหนเราไอ้ที่เราจับกันอยู่มันก็ไม่ตรงกันแล้วทั่วโลกอะ ไปอีกซี่ก็อีกอย่างไปอีกซี่ก็อีกอย่างมันจะไปตรงกันได้ไงแสดงว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ยอมรับร่วมกันใน มุมมุมใดมุมหนึ่งเท่านั้นเอง โลกาล่าก็ยังไม่รู้เลยยังไงเคยไปหรือเปล่าออกนอกประเทศอะ โลกาล่าก็ไม่เคยไป นี่ก็ไปได้ไม่หมด แต่ไปแล้วมันไม่ตรงกันเออพ่อโอ้โธ เพราะฉะนั้น เข้าจำไว้ก่อนตรงจุดนี้เพื่ออะไรครับเป็นต้นทุนสักอย่างหนึ่งสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคนะไปต่อ เมื่อเป็นคอรสอน คอรสอนคอรสอนคอรสอนถามว่าเลขคอรสอนมันคืออะไรอ่ะอ่ะก็มันใช่มันไม่ใช่ภายนอกแล้วนี่มันก็เป็นภายนุยพอเป็นภายนุยจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ภายนุยอ่ะมันมีคอรสอนได้ยังไงมันก็มีแจ่วฮ้อนไงครับ เจ เอช มาละ เห็นยังเห็นกระบวนการยัง เพราะคอรสอนมันจะโผล่พรวดออกมาได้มันจะเดินพุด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 มันต้องมีกระบวนการแจ่วฮ้อนเป็นตัวกระตุ้นมัน เนี่ยครับภาชนะแจ่วฮ้อนของผสม เนี่ย ภาชนะและมีของผสม แน่นอนมีหม้อมีของผสมต้องมีอะไรมีเตา มีตัวเรา มีถ่าน มีเพลิง นี่เห็นไหมครับก็แสดงว่ามีภาชนะของเตาตัวเราเห็นไหมครับมีถ่าน มีเพลิงถ่านคืออะไรถ่านคืออากาศ